แต่อยู่ข้างนอกแล้วภูนาในตัวของไอซ่าในที่สุด คนสุดท้ายคนดีคนเดิม เพิ่มเติมไม่มีบอกตรงนี้เพราะว่าสนามอุดปากเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วคว้า Booyah มาได้สำหรับ BURIRAM UNITED ESPORTS ครับ
เออสวย
คนเดิมเพิ่มเติมไม่มีบอกตรงนี้เพราะว่าสนาม
ตามเป้าที่วางไหมครับ
ลงครับมาละห้าสิบแต้ม
นี่กลับมา
ทายมาด้วยเลยครับโอ้โหสถานการณ์ลำบากแล้วครับบุรีรัมย์
เหมือนจะดี
อาจจะชวดอาจจะชวดตรงนี้แต่ภูเอาให้ก่อนแล้ววัฒนาเอาให้อีกหนึ่งเอาแล้วพี่กับตลปัดเอาแซมแซมล่วงแล้วเหลือมิสเตอร์เซเว่นทีนดึงตัวของไวรัสมาก่อนครับโอ้โหแล้วหนีเลยครับตรงนี้ครับโอ้ตอนแรกปะทะกันอยู่ดีตอนนี้หยองแล้ว
เหลือคนเดียวฮะ จะเปลี่ยน position แต่ว่าภูนาตามมาติดติดอินโทรก็อยู่ในมือยังไงดีสะบัดโอ้โหแล้วคมจัดนะตัวภูนาคนเดีย้วเอาหมดเลยนะในจังหวะสุดท้ายบุรีรัมย์มานิ่งๆเงียบ
เอาล่วง แล้วล่วง โอ
นิ่มๆ ครูเอาให้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราไม่มีแผน เราไม่ไม่มีแผน
เราไม่มีแผนศัตรูก็ไม่รู้แผนเราเพราะเราไม่มี
ขยับเข้ามาแล้วได้ปีเตอร์เข้ามาก่อนแล้วคูก้าตามเข้ามาพยายามที่จะ trade อยู่ตรงนี้นะครับผมแต่เหมือน damage จะยังไม่พอครับแล้ววาสนาเข้าไปล้วงตัวของวันมอได้แล้วเกตไฮล่วงอยู่แล้วคอสคิวตรงนี้ล่วงตามไปครับแล้วคนสุดท้ายของฝั่งทางด้านทีมฟอลคอนก็โดนลุมถึงอย่างนี้แล้วสุดท้ายครับ
วาสนาสวยครับ
BURIRAM UNITED ESPORTS ครับ
พอไฟท์แบบนี้พอเกมแบบนี้ไม่ชนะได้ไงไม่
ไม่เอาง่ายๆนะพี่ มันเหลือเหลือน้อยนะแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อันนะ
คือเมื่อกี้ถ้าเหลือหนึ่งคนถ้าเหลือพี่ผมคนเดียวก็สี่อะเก็บสี่ ยังไงพี่
วงแรงแรงมาก
ดูวงดิใส่เข้าไปอ่ะตายแน่นอน
โอ้โหจบครับอย่างนี้
ไกลๆอยู่ครับ อย่างนี้ไม่แน่ครับ
จบหรือเปล่า
โมชิโมชิยังอยู่
แล้วปล่อยสองทีมนี้เล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวโมชิเก็บที่เหลือได้ฮะ
โมชิอยู่ high ground ครับแล้ว เอ็ม เค เอส ตรงนี้ครับได้ตัวของดอลฟินมาด้วยอ้าวแล้ววันวันวันตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้โหแล้วสวยสวยแล้วยิงมาบเข้าไว้แล้วตัดอีกหนึ่งทีขอเน้นๆแล้วเรียบร้อย
มาเกมนี้คนสุดท้ายกับพื้นที่ที่ดีที่สุดนะหวานเจี๊ยบโอ้โหดูปากก็รู้
โอ้โห
โอเคกับผลงานแต่ว่าไม่โอเคกับเกมเมื่อกี้ไม่โอเคไม่โอเคกับผมว่าผมเป็นคนที่แบบว่า ผมไม่ได้มองคะแนนผมมองการเล่นของน้องมากกว่าถ้าใช้อารมณ์ไปเล่นเราก็ต้องเราก็ต้องปรับอารมณ์ตรงนั้นครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ มันจะไม่ perfect แต่ช็อตนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะพี่พี่ไม่โอเคเลย ถึงจะวันนี้เราคะแนนเยอะจริงแต่ช็อตนี้เราเรา ก็ อยากฝากแฟนคลับทุกคนนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับก็รอบ Grand Final เนาะรอบ Point Rush เอยและรอบ Grand Final เอยที่ประเทศเวียดนามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย